ดอกอะโวคาโดบานสะพรั่งเต็มต้นเลยครับ นี่ไม่ใช่ดอกมะม่วงนะครับทุกคนมันคือดอกอะโวคาโดครับ สายพันธุ์พื้นเมืองของทางภาคเหนือ ที่ปลูกกันอยู่เต็มหน้าบ้านเลยครับ หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยปลูกอะโวคาโดได้และให้ผลผลิตดีเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันตลาดของอะโวคาโดเนี่ยมีความต้องการสูงมากๆ เพราะว่าคนเนี่ยเริ่มหันมาดูแลสุขภาพครับอะโวคาโดถือว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับการดูแลรูปร่างและสุขภาพ เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับยังไม่ค่อยนิยมปลูกต้นอะโวคาโดครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นอะโวคาโดเนี่ยปลูกง่ายและดูแลไม่ยากเลยครับ แถมต่อปีเนี่ยยังให้ผลผลิตในปริมาณที่มากด้วยครับ และแอบบอกเลยนะครับทุกคนขายได้ราคาดีมากครับ ตีต่ำๆเลยตกลูกละ 30-40 บาท ต้นหนึ่งเนี่ยให้ผลผลิตไม่ต่ำกว่า100ลูกถึง 200 ลูกต่อปีเลยครับ สายพันธุ์ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ จะแนะนำเป็นอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองครับ การปลูกก็แทบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยครับ คล้ายๆกับการปลูกมะม่วงหรือฝรั่งเลยนะครับ ภายใน 1-2 เดือนใส่ปุ๋ยสักครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าใช้เมล็ดในการปลูกนะครับ จะมีระยะเวลาในการติดผลผลิตนะครับ ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและ ดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยครับ แต่ถ้าหากซื้อต้นพันธุ์ที่มีการตอนกิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้ผลผลิตไม่ยากเลยนะครับ ใน 1-2 ปีเนี่ยก็สามารถออกลูกได้แล้วเช่นเดียวกันครับ แม็กได้ตระเวนเก็บภาพตามหน้าบ้านนะครับ หรือข้างสวนต่างๆ ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านเห็นไหมครับ บ้านแทบทุกหลังเนี่ยคือปลูกอะโวคาโดไว้หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยครับ นี่เลยครับทุกคนต้นอะโวคาโดนะครับ ออกดอกแล้ว หลายคนไม่เคยเห็นนะดอกอะโวคาโดนี่เลยนะฮะพาแม่แม่นี่วันนี้มาเหมือนอสมเลย
เหมือนดอกเสลียม
ดอกเสลียมคืออะไร
ดอกสะเดา
อ๋อนะครับ อันนี้ขอยืมต้นหน้าบ้านป้าเจือนะครับ ในการถ่ายเนาะบ้านป้าเจือเขาปลูกเนี่ยทางเหนือครับเขาจะปลูกต้นอะโวคาโดไว้แบบหน้าบ้านเยอะมากเลยนะครับ บ้านเราก็อยู่จังหวัดน่านเนาะ อะโวคาโดหลายคนแม่เขาอยากปลูกนะ แต่เขาไม่ค่อยมีความรู้นะครับ ในการปลูกต้นอะโวคาโด ถ้าเราไปใช้สายพันธุ์ที่อยู่ในห้างอ่ะ อย่างเช่นสายพันธุ์เฮดพิกตันอะไรแบบนั้นอ่ะ มันจะปลูกตามบ้านเรายาก แล้วมันก็จะไม่ค่อยออกลูกนะครับ ถ้าใครอยากปลูกอะโวคาโดนะ แม็กแนะนำเป็นพันธุ์พื้นเมือง
นี่กับพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนะ
พื้นเมืองบ้านเรา นี่พันธุ์พื้นเมืองครับ พันธุ์พื้นเมืองบ้านเราหรือพันธุ์พื้นเมืองน่านนะ
โอ้ดูดอก
จะปลูกง่ายครับ ถ้าใช้เมล็ดปลูกเนี่ยประมาณ 5 ปีก็ออกลูกแล้วนะครับ5 ปี 6 ปีออกลูกเนาะ แต่ถ้าใครอยากให้ปลูกแบบออกลูกไวๆ ไปซื้อแบบที่เขาตอนกิ่งมาแล้ว อันนั้น 2 ปีออกลูกเลย นี่มา เดี๋ยวมาดูเนื้ออะโวคาโดกันครับ
อันนี้อีก2-3 เดือนก็เห็นผลละ
อ้าวเหรอ 2-3 เดือนเอง โอ้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าอีกสัก2 เดือนเรามาอัปเดตนะ เดี๋ยวมาขอป้าเจือถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาแบบว่าเหมาป้าเจือไปขาย นี่ครับอะโวคาโดมาเดี๋ยวผ่าให้ดูนะครับพันธุ์พื้นเมืองมันจะหน้าตาแบบนี้แหละนะทุกคนนะนี่แม่ชอบกินไหมพันธุ์พื้นเมือง
โอ้ยชอบ
นะพันธุ์พื้นเมืองลูกมันจะใหญ่นะครับ
ไม่
ลูกใหญ่สะใจนะครับนี่เวลาแม็กกินนะแม่ชอบผ่าครึ่งหรือชอบผ่าแบบไหน
ใช่ ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งเหรอเวลาหนูกินหนูชอบทำแบบนี้
ไม่เป็นชิ้นๆอ่ะ
เป็นชิ้นๆเหรอเวลาหนูกินหนูชอบทำแบบนี้นะคอยดูนะหนูจะทำแบบว่า
อ่า
เหมือนปอกกล้วย เหมือนปอกกล้วยเพราะว่า มันใช้ช้อนตักได้ไม่เลอะด้วยแล้วก็มันน่ากิน ปกติเวลาเรากินอะโวคาโดเราชอบผ่าครึ่งใช่ไหมหนูจะชอบทำแบบนี้นี่หนูทำให้แม่ดูนะ อะโวคาโดนี่มีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ ถ้าทานให้เห็นไป ให้เห็นผลและได้ประโยชน์สูงสุดแนะนำทานก่อนมื้อเที่ยงสัก10 นาทีเปลือกมันบางมากเลยอ่ะลูกนี้นะครับ
เปลือกมันบาง
ใช่ใช่นะครับลูกนี้รู้สึกจะสุกงอมมากเลย ต้องใช้ช้อนแล้วล่ะ
อ่ะ เป็นชิ้นเลยแม่
ต้องใช้ช้อนแล้วล่ะ แป๊บหนึ่งนะ
ช้อนเอามาป่ะ
แม่ล้วงช้อนแม่ล้วงช้อนล้วงดีๆนะระวังไม่เจอช้อนนะ
อ้ายเจออะไร
อ่ะ นี่ มันต้องใช้โอ้เปลือกมันบางมากเลยอ่ะ
เปลือกมันบางบาง
อันนี้เปลือกบางมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราผ่าครึ่งดีกว่าเดี๋ยวเราผ่าครึ่งดีกว่า
ว้าว
อู้ ลูกใหญ่มากเดี๋ยวมีคนหิวมีคนหิวมีคนหิว กินเลยกินเลยนี่แหละครับอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองนะครับแบบนี้ให้ทุกคนเก็บเม็ดมันไว้นะครับเอาไปแช่น้ำรอจนรากงอกอะครับแล้วก็
หอม
เอามาปลูกได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่แม็ก เพาะไว้ที่บ้านด้วยนะครับนี่อ่ะอร่อยไหม
ล้ำล้ำล้ำ อร่อย
อะโวคาโดมีไขมันดีนะครับสามารถลดไขมันเลวในร่างกายได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น ไตรกลีเซอไรด์ LDL และ HDL นะครับทานอะโวคาโดเป็นประจำนะครับดีต่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดก็ทานได้นะเด็กตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปทานได้ครับเขามีไขมันที่ช่วยบำรุงผิวนะครับแล้วก็บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงผิวพรรณจากวิตามิน C E และ A ไฟเบอร์สูงด้วย <laughs> แม่เขาชอบกินนะปกติเวลาแบบว่าเวลาแม็กแบบว่ามีอะโวคาโดมาอย่างเงี้ยแม่เขาชอบ เดินมาลูกนี้กินได้ไหมลูกนี้กินได้ไหม <laughs> นี่เยอะมากเลยครับอ่ะใครอยากปลูกอะโวคาโดนะครับแม็กแนะนำเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะไปลองค้นหาแล้วก็ปลูกได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองน่านเนี่ยกำลังออกดอกแล้วครับเดือนมกราคมออกดอกเรียบร้อยแล้วประมาณมีนาเมษาเก็บลูกได้แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณ 2-3 เดือน เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวอัปเดตทุกเดือนเลยเดี๋ยวเดือนหน้ามาถ่ายอีกดูซิว่ามันติดลูกแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเคนะแม่เนาะเนี่ยครับเม็ดอะโวคาโดที่เราทำการเพาะไว้เนาะนะครับคือแม็กจะไม่ได้เอาเม็ดอะโวคาโดไปแช่น้ำอะไรนะแม็กก็จะมาฝังดินแบบนี้เลยแล้วเวลานั้นมันก็จะโตมาแบบนี้ครับเห็นปะ นี่แล้วเราค่อยเอามาแยกใส่เป็น เป็นถุงเป็นถุงแบบนี้ครับ ใครอยากได้บอกได้นะครับแม็กมี เมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์แบบนี้ส่งให้นะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองทั้งนั้นเลยครับแบบนี้เนาะเอาไปลองปลูกกินกันดูครับ รับประกันถ้าเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะปลูกได้ทั่วประเทศครับแต่อาจจะใช้ระยะเวลาในการปลูกหน่อยนะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะ มีการติดลูกหรือว่าการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไปเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นที่เราเพาะไว้นะครับเห็นไหมเต็มเลย นี่เลย
เต็มเลย
ใช่เยอะมากครับ
โอ้นี่หนอน
<laughs> ใช่หนอนกินอันนี้เสาวรสนะแม่นะนี่ขึ้นมานี่แล้วเสาวรส พันธุ์ไทยนุงครับเสาวรสหวาน
อยู่หลังบ้านครับผม
อย่างหลังบ้านก็มีอีกเนี่ยเลยครับก็จริงๆแล้วอะโวคาโดไม่ได้ปลูกยากนะครับก็ดูแลง่ายมากๆนะครับ แถวถ้าทางภาคเหนือนี่ปลูกทิ้งเลยนะแม่เนาะ
ทิ้งเลย
เก็บหญ้าแล้ว <laughs> นี่นะครับถ้าใครอยู่ที่อำเภอปัวนะครับหรืออยู่จังหวัดน่านอยากได้กิ่งพันธุ์อยากได้ต้นพันธุ์ก็มาหาเราก็ได้ครับเราแจกให้ฟรีนะครับไปหาแม็กที่ร้านก็ได้นะแม่เนาะ
ยังแม็กทิ้ง ครับ
มาเอาไปได้เลยนะครับนี่ ถ้าชอบแม็กกับแม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ มาด้วยนะว่าอยากได้อะไรอยากให้แม็กไปรีวิวผลไม้ชนิดไหนอยากให้แม่ไปเที่ยวตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราสองคนจะทำตามที่ทุกคนคอมเมนต์โอเคนะแม่นะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับลาเป็นภาษาเหนือหน่อย
สวัสดีเจ้า บายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับนี่อะโวคาโด
รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs>